คุณอุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณอุ้ยค่ะ คุณอุ้ยอายุเท่าไหร่คะ
36ค่ะ
จ้าอุ้ยวันนี้มีอะไรเอ่ย
36
ก็คือว่าคบกับแฟนมาได้3 ปีเข้าปีที่4อะค่ะสร้างครอบครัวซื้อบ้านอยู่ด้วยกันเลยอะค่ะทีนี้เนี่ยค่ะ เมื่อช่วงปลายปีอะค่ะเรามีปัญหาทะเลาะกันบ่อยหนูเองอะก็เลยกลับไปอยู่บ้านตัวเองแต่ว่าก็ยังไม่ได้เลิกกันนะคะยังคุยกันทุกวันแล้วเขาก็มารับพาไปนู่นไปนี่ไปกินข้าวทุกอาทิตย์ก็ยังเจอกันใช้ชีวิตปกติเหมือนแฟนกันแค่ห่างเพื่อปรับอะค่ะทีนี้เมื่อวันที่18กุมภาค่ะพอดีเพื่อนสนิทเสียแฟนก็ยังมาขับรถพาไปเดินเรื่องที่แฟนเสียให้อยู่เลยทีนี้เราจะต้องไปต่างจังหวัดเพื่อไปงานศพเพื่อนคนนี้ค่ะพอถึงวันเสร็จพิธีอะค่ะแฟนก็ไปร่วมงานศพด้วยทีนี้ทางพ่อของเพื่อนนะคะเขากลัวบ้านเหงาเราก็เลยอยู่ต่อเราก็นัดกับแฟนว่าให้มารับใหม่วันเสาร์เราก็ยังคุยโทรศัพท์กันปกติวันศุกร์เขายังส่งคลิปพุทท้องพุทโธไปให้เราดูอยู่เลยว่าคลิปนี้ตลกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอวันเสาร์ตอน
ครับ ครับ
ตี 3:49อะค่ะเบอร์แฟนโทรเข้ามาค่ะแต่ว่าสายที่โทรเข้ามาเป็นผู้หญิงซึ่งเป็นเพื่อนบ้านแล้วเขาก็แจ้งเราว่าแฟนเราอะเสียแล้วก็คือเสาชนเสาเลยเราก็เลยถามว่ารู้ได้ไงว่าแฟนเราเสียเขาก็เลยบอกว่าเพื่อนนะคะวิ่งลงไปปลุกเขาว่าให้มาดูแฟนเราหน่อยเหมือนแฟนเรา ละเมอปลุกไม่ตื่นแต่ว่าสิ่งที่เขามาถึงบ้านเราอ่ะเขาบอกว่าแฟนเราหยุดหายใจไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
คือคืนนั้นที่ไปส่งคุณอุ้ยที่งานศพอ่ะแฟนขับรถกลับมา
แฟ แล้วอยู่บ้าน
กลับมาใช่กลับมาอยู่บ้านใช่ค่ะเขาบอกว่าเพื่อนของแฟนเราอะค่ะ
ค่ะ
เพื่อนของแฟน
ไปปลุกเขาไปกดออดเรียกเขาว่าแฟนเราอะนอนละเมอแล้วปลุกไม่ตื่น
อ่า ครับ นอนละเมอแล้วปลุกไม่ตื่นนะครับ
ค่ะเพื่อนบ้านก็เลยขึ้นไปบนห้องนอน
เออ
แสดงว่าแฟนไม่ได้นอนคนเดียวเหรอหรือไง
เพื่อน แฟนอยู่กับเพื่อนด้วยใช่ไหมมีเพื่อนมาค้างด้วยเป็นเพื่อนกันอยู่ที่บ้านเดียวกัน
ใช่ จริงๆบ้านหลังนั้นเขาอยู่คนเดียวค่ะตอนแรกเราเข้าใจว่าเพื่อนเขาคงไปสังสรรค์แล้วก็ไปนอนค้างเพราะว่าเป็นเรื่องปกติที่เพื่อนเขาจะมาแล้วก็มานอนค้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าอาจจะมีเพื่อนอ่า ครับครับ
ใช่ตอนแรกเราเข้าใจแบบนี้
ครับ
พอเพื่อนบ้านโทรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยขอคุยกับเพื่อนเขา
อ่า
ค่ะ
เพราะเราอยากรู้อาการเป็นอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
กลับกลายว่าเพื่อนคนที่ไปอยู่กับเขาเป็นผู้หญิง
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อยู่กันสองคนบนห้องนอนของเรา
อื
ณตอนนั้นเราก็ช็อกแต่เราก็ยังไม่อยากถามอะไรมากเราเป็นห่วงแฟนเราพอทิ้งสักพักพยาบาลก็เลยโทรมาหาเราบอกว่าณตอนเนี้ยเขาปั๊มหัวใจไปได้20นาทีแล้วนะหรืออีก 10นาทีนะถ้า10นาทีไม่กลับมาคือก็
ม อืม
เขาจะหยุดทำการปั๊มหัวใจแล้วนะก็คือเขาก็รายงานบอกเราอะไรเงี้ยเราก็โอเคเราก็รีบตีรถกลับ
ครับ
มาที่บ้านเลยพอเรากลับมาถึงบ้านนะคะคือศพก็ถูกเคลื่อนย้ายไปชันสูตรเลยที่โรงพยาบาลปกติ
ครับ ครับ
เราก็เลยโทรหาผู้หญิงคนนั้น เราข้องใจเราก็เลยถามว่าเป็นอะไรกัน
เออ
คบกันหรือเปล่าถ้าเป็นแฟนกันนะบอกพี่ได้นะพี่จะขอไปงานศพแค่วันเผาวันเดียวเพื่อไปอโหสิกรรมให้เขา
อืม
เขาบอกว่าหนูไม่ได้เป็นแฟนกันหนูไม่ได้เป็นอะไรกันหนูเป็นเพื่อนกันค่ะเราก็เลยบอกว่าเป็นเพื่อนกันเอากันไม่ได้นะหนู
ค่ะ
ก็คือเป็นความสัมพันธ์แบบซื้อบริการอย่างนี้ไหมฮะ
ไม่ค่ะเขาเป็นเพื่อนร่วมงานกันคือผู้หญิงคนนั้นเขาก็บอกมากับหนูว่าตอนแรกเขาบอกว่าเขาก็หวังนะว่าแฟนหนูจะเลือกเขาอะไรอย่างเงี้ยเขารู้มาตลอดว่าแฟนมีหนูแต่หนูไม่เคยรู้เลยว่าแฟนมีเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือตอนที่คุณอุ้ยแยกกันอยู่กับแฟนเนี่ยก็คือตกลงว่าอาจแยกกันสักพักก่อนเพื่อไปเคลียร์ตัวเองความรู้สึกถ้าแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาไม่ได้เปิดโอกาสให้ต่างฝ่ายต่างแบบไปมีใครได้ถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ตอนแรกอะค่ะคือเราทะเลาะกันเราก็เลยบอกว่าถ้าจะมีใครใหม่ให้บอกกันนะอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวแฟนเองอะเป็นคนเหมือนแบบไม่เอาไม่เอาไม่เลิกเดี๋ยวเราห่างเพื่อปรับกันนะเรายังคบกันอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โอเค
คือเราก็เลยคิดว่ามันเป็นแบบนั้นมาตลอด
คุณอุ้ยก็เลย สะเทือนใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นถูกไหมคะ
ช็อก ช็อกหลายต่อ
ช็อกมากๆค่ะ
อืม
ทีเนี้ยโทรศัพท์ของแฟนเราอะมาอยู่ที่เราเขาตายวันแรกอะน้องคนนั้นเขาก็ส่งข้อความเข้าไลน์เครื่องแฟนเราว่าคิดถึงจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยตอบไปว่าโทรศัพท์อะอยู่กับพี่นะเขาก็เลยบอกว่าเขาขอคลิปของแฟนเราหน่อยได้ไหมเขาคิดถึงหมายถึงคลิปตอนที่แบบตอนช่วยชีวิตอะค่ะเพราะว่าเพื่อนบ้านอะเขาบอกเขาถ่ายเป็นหลักฐานไว้ว่าเขามาช่วยนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลยบอกว่าเอาเบอร์พี่ไปนะ
ค่ะ
add ไลน์พี่มาเดี๋ยวพี่ส่งให้ทางเครื่องพี่นะเพราะว่าเครื่องนี้มันส่งยากอะไรเงี้ยเราก็ส่งให้ปกติแล้วเราก็บอกเขาว่าตอนนี้พี่ยังคุยกับหนูไม่ได้ทุกเรื่องนะเพราะพี่ยังทำใจไม่ได้พี่ยังสับสนอยู่ซึ่งณตอนนั้นมันก็เป็นช่วงที่เรากำลังตัดสินใจว่าเราจะไปงานศพเขาไหมเราจะไปในฐานะอะไรเราควรไปไม่ไปเพราะว่าต้องบอกว่าญาติเขาอะค่ะเอาศพกลับบ้านเกิดพอวันที่สองน้องเขาก็ไลน์มาอีกว่าแบบวันนี้กินข้าวกับอะไรอะไรอย่างเงี้ยจนเราไม่ไหวเราก็เลยพิมพ์กลับไปบอกว่าถ้าจะมาพิมพ์อะไรแบบเนี้ยเขารับรู้ไม่ได้หรอกหนูไปจุดธูปบอกเขาเองนะอะไรเงี้ยแล้วเราก็
อืม
อืม
เลยบอกว่ายิ่งเขาทำแบบเนี้ยเรายิ่งทำใจไม่ได้
อืม
เรายิ่งแบบไม่อยากไปงานศพเลยทั้งที่ทางญาติแฟนนะคะก็ตามแบบให้เราไปงานศพสักทีอยากให้ลูกเขาหมดห่วงให้เราไปร่วมงานไปอโหสิกรรมอะไรเงี้ย
อืม
เราก็พิมพ์บอกผู้หญิงไปอย่าทำแบบนี้นะ พี่ไม่ไหวจริงๆมันเป็นการตอกย้ำว่า เขาหักหลังแล้วเขาแบบทำร้ายเราจนวินาทีสุดท้ายเลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าต้องบอกว่าในบ้านนะคะมันมีกล้องวงจรปิด
อืม
แล้วพอเรามาเปิดดูย้อนหลังอ่ะเราเห็นว่าเหมือนแบบตอนที่เขาเข้ามาบ้านเราอ่ะคือผู้หญิงก็เหมือนกลัวคนอื่นรู้ก็คือนั่งมาเบาะหลังคนขับแล้วก็ตอนเข้าบ้านเราก็เอาถอดรองเท้าซ่อนในบ้านอะไรเงี้ยคือแบบปิดเงียบทุกอย่างแบบไม่ให้ใครรู้อะไรเงี้ยค่ะเราก็ยิ่งแบบเจ็บเพราะเราไม่รู้ว่ามันนานเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยค่ะในช่วงงานศพอะค่ะ
อืม
คือหนูอะไปงานเขานะแต่ว่าไปร่วมฟังสวดวันสุดท้ายก็จะมีทั้งคนที่เข้าใจและไม่เข้าใจคนที่เขาไม่รู้เรื่องเขาก็จะมองว่าแบบเป็นแฟนภาษาอะไรทำไมเพิ่งมาแล้วเราก็ตอบทุกคนว่าเขาเป็นโรคประจำตัวเขาเสียด้วยโรคประจำตัวเราไม่รู้เราจะตอบแบบไหน
อืม
ที่จะแบบไม่สะเทือนใจญาติพี่น้องของเขาอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นเขาก็ไปร่วมงานศพด้วยนะคะการกระทำในงานศพเขาอะค่ะเหมือนเขาล้ำเส้นเรามาก
ค่ะ
จนกระทั่งณวันเผาอะค่ะทางญาติเขาว่าตามให้เราไปทำพิธีตัดกรรมตามประเพณีที่บ้านเขาอะค่ะซึ่งเราจะต้องขึ้นไปบนเมรุคนเดียวตอนที่เราเดินขึ้นไปบนเมรุเพื่อไปทำพิธีกรรมอะค่ะเราได้ยินเสียงลุงสับปะเหร่อที่อยู่ข้างบนแล้วเขาก็เลยพูดว่าอ้าวเมียเขาคนนี้เหรอ
อ๋อแสดงว่าผู้หญิงคนนั้นพยายาม
ออกตัว
สร้างตัวตนใช่ไหมคะว่าตนเองเป็นเมียของแฟนคุณอุ้ย
อ่าออกตัว
ตอนเปิดโลงเขาก็ยืนร้องไห้แบบเอาหน้าถูโลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
อยู่ตั้งแต่คนแรกลงคนสุดท้ายคือแต่หนูว่าขึ้นไปแป๊บเดียวเพราะหนูทำใจไม่ได้
เอาแล้วญาติพี่น้องเขาสงสัยไหมว่าแบบเออ
เออ เขาน่าจะงง
นี่ใคร
นี่คือใคร
เออ
ญาติเขารู้นะวันที่เขาตายว่ามีเรื่องแบบนี้
อื
อืม
ม
แล้วก็รู้ว่าเป็นผู้หญิงคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าก็เข้าใจว่าเหมือนเขาไปร่วมงานเราก็เลยแบบไม่อะไร
ค่ะ
แต่พอเกิดเหตุการณ์นั้นอะเราก็เลยทักไปหาแฟนผู้หญิงคนนั้นเขารู้ไหม
เอาเขาผู้หญิงคนนั้นมีแฟนแล้วเหรอ
คุณอุ้ยทราบว่าเขามีแฟนเหรอคะ
เขามีแฟนค่ะมีสามีเขาผูกข้อไม้ข้อมือกันเพราะตอนแรกอะเรากะว่าเราจะไม่ยุ่งเราจะให้มันจบไปแต่พอแบบเอ้ยมันไม่ให้เกียรติเราเลยเราก็เลยทักไปหาแฟนเขา
หู อ่า
ค่ะแล้ว
เราก็ไปเล่าให้แฟนเขาฟังแฟนเขาก็บอกว่าเขายังไม่ได้เลิกกันนะเขายังคบกันดีอยู่คบกันมา8
แล้วเป็นไงฮะ
ปีณวันที่เขาแอบมาหาแฟนเราอะคือแฟนของผู้หญิงเข้ากะ
อืมไม่รู้เรื่อง
เหมือนไปทำงานเข้ากะดึกใช่ค่ะไม่รู้เรื่องพอเราเล่าอะไรอย่างนี้จบอะค่ะเราก็เลยจบเลยเราก็เลยบอกว่าฝั่งพี่หมดกรรมแล้วพี่จะไม่ขอยุ่งไม่อะไรแล้วแต่พอณงานจบเรากลับมาแล้วผู้หญิงคนนั้นเขาก็เหมือนโทรมาหาเราเขาน่าจะรู้เรื่องว่าเราโทรไปบอกแฟนเขาอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ค่ะ
แต่เขากลัวโดนเราประจานเขาบอกเขาอายนู่น
อ่า
อืม
นี่นั่นอะไรเงี้ยพยายามเราก็เลยบอกอย่ามายุ่งกับเราเลยเราเอาโหสิกรรมให้แต่ว่ายิ่งมาวุ่นวายกับเราเรายิ่งทำใจไม่ได้
วันนี้อยากปรึกษาอะไรคะ
ใช่
ฮะ
คือตอนนี้มันไปต่อไม่ได้อะค่ะมันคิดวนอยู่ในหัวว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นแต่เราเขาหักหลังเราอย่างนั้นจริงๆใช่ไหมเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นเขาก็เหมือนไปบอกแฟนเขาอะค่ะว่าแฟนเราไปยุ่งกับแฟนเขาก่อนไปจีบไปนู่นไปนี่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเหมือนแบบอยากจะอโหสิกรรมแต่บางทีมันก็ปี๊ดขึ้นมาว่าเหมือนแบบตกนรกแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแช่งเขาเงี้ยเหรอคะคุณอุ้ย
เหมือน
หมายถึงว่าคุณอุ้ยอยากให้เขาได้รับกรรมที่เขาทำอย่างนี้เหรอคะ
บางครั้ง
โอเค
ที่เหมือนแบบเวลาเห็นภาพเห็นอะไรเงี้ยปี๊ดขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะบางครั้งก็โหยหาเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม เหมือนคุณนุ้ยไม่มีโอกาสได้คุยกับเขาอ่ะถูกไหมล่ะเพราะว่าพอทราบ
อืม
ถูกค่ะ
เรื่องก็คือเขาก็เสียไปแล้วก็ไม่รู้จะเคลียร์อะไรกันยังไง
ก็คือเสียเลยไม่ได้มีเคลียร์อะไรแล้วค้างคา
อืม
มันก็เลยเป็นความรู้สึกนั้นงั้นวันนี้คุณอุ้ยอยากถาม
ใช่
พวกเราเรื่องอะไรคะ
อยากได้แนวคิดดีๆให้มันไปต่อได้อะค่ะต้องบอกว่าตอนนี้คือเราสะดุ้งตื่นทุกวันตอนตี 3แม้หรือกินยาไปแล้วก็ยังต้องสะดุ้งตื่นแล้ว มันวนเวียนอยู่ในหัวมันเบลอมันแบงค์บางทีทำงานไม่ได้อะค่ะ มันคิดวกไปวนมาอยู่ในหัวอยู่นั่นอะ ทั้งที่เขาตายไปแล้วอะไรเงี้ย
แค้นไหมแค้น
มันทั้งรักทั้งแค้นนะคะมันงงไปหมดว่า
อืม
เรื่องจริงเหรอหรืออะไรเหรออย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ว่าเราก็เห็นคลิปในวงจรปิดแปลว่าความสัมพันธ์ของเขามันไม่ใช่เพื่อนใช่ไหมในวงจรปิดมันบอกอย่างนั้นไหมคะ
วงจรปิดมันก็
ต้องบอกว่านะวันที่เราตัดสินใจเป็นงานศพอ่ะเพราะว่าเราดูคลิปนี้เราเห็นแล้วว่าเหมือนนอนดูหนังอยู่ด้วยกันบนโซฟาแต่ว่าแฟนเราอ่ะนอนดูหนังจริงๆไม่ได้แบบกอดไม่ได้หอมผู้หญิงคนนั้นเลยมีแต่ผู้หญิงคนนั้นคือทั้งแบบพยายามกอดพยายามหอมพยายาม
แล้วผู้หญิงคนนั้นอ่ะ ก็คือเขามีอะไรกันแหละ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อืม
เขาก็ต้องโอเคแหละเพราะไม่งั้นเขาจะไม่ให้ผู้หญิงเข้าบ้านหรอก
ใช่ต่อให้ผู้ชายนั่งเฉยๆแล้วผู้หญิงมากอดมาหอมอะถ้าผู้ชายไม่ยอมหรือไม่ได้เป็นอะไรกันจริงๆเขาจะปัดป้อง
แล้วเขาก็จะไม่เอาเข้าบ้านนะเพราะว่าก็จะประหลาดว่ามาทำอะไรคุณเนี่ยน่าจะชัดเจนแล้วก็สิ่งที่ผู้หญิงพยายามแสดงตัวตนอีกอะแม้ว่าเขาจะตายไปแล้วอะนี่ว่าก็ชัดนะ
อืม <chuckles> อืม
แต่ทีนี้ก็คือตอนนี้คุณอุ้ยกับกลายเป็นคนที่ต้องรับผลกระทบคราวนี้ใช่ไหมมันช็อกมันไปต่อไม่ได้มันหวงมันโอ้โหสะดุ้งตื่นทุกกลางดึกถูกไหมครับ
เออ ที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ
อืมทำยังไงดีถูกไหมอยากได้แนวคิดที่ว่าแล้วมันจะผ่านช่วงนี้ไปได้ยังไงถูกไหม
อ่า
อ่ะอยากฟังใครก่อนคะ
พี่เติ้ลก่อนก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
พี่เติ้ลว่าไงดี
สิ่งที่พี่นึกได้ตอนนี้คือ ถ้าพี่เป็นอุ้ยนะคะพี่ก็จะคิดแค่นี้เลยว่าเขาตายไปแล้วคือไม่ว่าเขาจะนอกใจซึ่งมันก็ดูเป็นไปได้สูงมากว่าเขานอกใจเราจริงๆกับการที่เราตกลงกันว่าเราจะไปเคลียร์ตัวเองโดยที่เราจะไม่ยุ่งกับใครแต่ตอนเนี้ยเขาเสียชีวิตไปแล้วเลยน้องอุ้ยพี่รู้สึกว่ามันคงเป็นความลังเลของอุ้ยระหว่าง กูควรจะเสียใจดีไหมที่คนรักของกูเนี่ยเสียชีวิตไปแต่มันขณะเดียวกันก็ดันจับได้ว่ามันนอกใจกูตอนที่มันไม่ได้อยู่กับกู
ค่ะ
เป็นพี่พี่ก็คงไม่บังคับตัวเองให้ต้องแบบรีบอโหสิกรรมหรือให้อภัยหรืออะไรอย่างนี้หรอกนะน้องอุ้ยเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเหมือนเหตุการณ์ทุกอย่างมันเกิดขึ้นในระยะเวลาที่เหมือนเราไม่ทันได้ตั้งตัวฉะนั้นพี่ว่า ความรู้สึกมันคงจะแบบวุ่นวายกระจัดกระจายมากอ่ะ พี่คงใช้เวลากับเรื่องเนี้ยน้องอุ้ย แต่ว่าเหมือนว่าพี่ก็คงไม่ไปบังคับตัวเองว่าโอเคอ่ะปล่อยวางอโหสิกรรม หรืออะไรก็ตามแต่ว่าพี่แค่จะบอกกับตัวเองว่าเออเขาตายไปแล้วตอนนี้ที่อยู่มันคือเรา แล้วไม่ว่า เขาจะนอกใจเขาจะไม่นอกใจหรือเขาจะอะไรแต่ณตอนนี้ตัวเขามันไม่อยู่แล้วอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องเอาแบกเอาความรู้สึกที่มันไม่ดีเหล่านั้นไว้กับตัวเรานะสำหรับพี่นะคือตอนนี้อุ้ยบอกว่ามันกระทบกับอุ้ยมากใช่ป่ะคะเอ๊ะกูจะยังไงนึกถึงเขาบางทีก็อยากสาปแช่งหรืออะไรก็ตามอะไรก็เนี้ยอย่างแรกเลยคือไม่มีเขาอยู่บนโลกนี้แล้วเพราะฉะนั้นมีแค่ตัวเราเนี่ยแหละที่จะกำหนดต่อไปได้ว่าเฮ้ยจากเนี้ยชีวิตมันจะเป็นยังไงอ่ะ คือถ้าตอนนี้ก็เราก็คือในฐานะคือของคนที่แฟนเสียชีวิตไปแล้วแล้วจากเนี้ยเราจะเริ่มต้นใหม่ยังไงต่างหากเพราะว่าถ้าอุ้ยจะมัวไปคิดว่าเฮ้ยแม่งนอกใจเราอะไรขนาดนั้นว่ากูไปทำอะไรผิดมันเป็นสิ่งที่ยังไงอุ้ยก็จะไม่ได้คำตอบอะสิ่งที่อุ้ยจะรู้คำตอบที่อุ้ยจะได้รู้จากนี้อะถึงแม้ว่ามันจะเป็นจริงมันก็มีแต่จะทำให้อุ้ยเสียใจอะพี่ว่าไม่มีประโยชน์ก็เลยอยากให้อุ้ยเหมือนโฟกัสกับเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ของพี่นะ
ครับ
คนต่อไปค่ะ
พี่เผือกค่ะ
เข้าใจคุณอุ้ยนะครับเพราะว่า แค่เราแค่เป็นคนฟังอ่ะมันเป็น ช็อกแล้วก็ ช็อกต่อเนื่องในหลายๆเรื่องแล้วโหความรู้สึกมันคงตีกันมากช็อกแรกคนที่เรารักก็เสียชีวิตเนาะ แล้วยังไม่ทันได้เข้าใจอะไรดีมันก็มีบุคคลปริศนาเกิดขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นมันเหมือน โอ้โหทำใจแรกยังยากเลยผมว่า กับการเสียชีวิตแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นอีกมันวุ่นวายไปหมดมันยุ่งเหยิงไปหมดแล้วเราจะทำใจยังไงก่อนเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นแบบนี้ผมว่าคุณอุ้ยก็อาจจะต้องใช้เวลามากกว่าคนปกติอะในการที่ทุกอย่างมันจะค่อยๆเยียวยาค่อยๆดีขึ้นนะครับมันเป็นเรื่องปกติมากที่เราจะยังไม่ยอมรับความจริงหรืออะไรบางอย่างครับหรือไม่อยากจะยอมรับหรือยอมรับไม่ได้หรืออยากจะได้ยินจากปากหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้มันเป็นน่าจะเป็นกลไกความคิดที่ทุกคนต้องเจอครับเวลาคนเราอกหักหรือคนเราสูญเสียคนรักหรืออะไรแบบเนี้ย มันจะมีช่วงที่เราคิดว่าไหวอ่ะอยู่พักนึงแล้วก็หลังจากนั้น
ไม่ไหวเลย
มันจะประดังประเดมากยิ่งอยู่คนเดียวด้วยครับคุณอุ้ยยังไงมันก็คงต้องมีช่วงที่ชีวิตพังทลายอยู่พักนึงแหละก็ขอให้เข้าใจว่ามันไม่ไหวว่ะ ช่วงนี้หนักหน่อยนะคือเหมือนถ้าคุยกับเพื่อนก็บอกมึงปล่อยกูก่อนช่วงนี้ กูไม่ไหวว่ะช่วงนี้หนักว่ะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวสักพักมันต้องดีแหละเพราะฉะนั้นอะไรที่ทำร้ายคุณอุ้ยอยู่ตอนนี้ก็คือความคิดของเราเองนี่แหละผมพูดได้เพราะว่าพวกเราอยู่วงนอกไงเรามองคุณอุ้ยลงไปไง ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับเราเองอ่ะผมว่าพวกเราสามคนก็ไม่ต่างจากคุณอุ้ยอะครับก็พังเหมือนกันทีเนี้ยก็ถ้าคุณอุ้ยยังพอจะแบบมีสติแล้วฟังคนนอกที่มองเข้าไปได้ก็คือสิ่งที่ทำร้ายคุณอุ้ยอยู่มันก็คือความคิดของเราที่มันยังไปอยู่กับอดีตที่มันผ่านมาแล้วแล้วก็ไม่มีคำตอบที่แน่นอนไม่มีคำตอบที่เราจะ เชื่อถือได้ใดๆทั้งสิ้นอีกต่อไปเพราะเขาไม่อยู่แล้วแนะนำว่าให้อยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดไอ้อดีตอย่าพึ่งอนาคตก็อย่าพึ่งเอาปัจจุบันเนี้ยฉันตื่นมาเช้าเนี้ย ทำยังไงให้ตัวเองรู้สึกอารมณ์ดีขึ้นได้บ้างเปิดเพลงฟังดีๆหาอาหารอร่อยๆกินดีๆหรือโทรหาเพื่อนสักคนนึงเฮ้ยมาอยู่กับฉันหน่อยเป็นเพื่อนกันหน่อยออกไปทำนู่นทำนี่ เยียวยาให้มันผ่านไปในแต่ละวันเนาะไม่ไหวก็นอน อย่างน้อยเวลาเรานอนน่ะ มันก็ยังเผาเวลาความเศร้าไปได้อะตื่นมาก็วันพรุ่งนี้แล้วค่อยว่ากันใหม่เว้ยพรุ่งนี้ไหวปะวะแล้วเดี๋ยวกลไกหัวใจมันจะค่อยๆ เยียวยาเองอะครับคุณอุ้ยแล้วก็ พอคุณอุ้ยมีสติแล้วคุณอุ้ยจะกลับมามองไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยอีกแบบนึงแล้วคุณอุ้ยจะยอมรับความจริงมันได้ว่า เขาไม่ซื่อสัตย์กับเราจริงๆแหละ วันนี้ทุกคนที่นั่งฟังเรื่องคุณอุ้ยเขาฟันธงหมดแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้น ขอให้แข็งแรงขึ้นเร็วๆแล้วกันครับคุณอุ้ย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับบาย
พี่หอมค่ะ
พี่หอมค่ะ
ต้นหอมครับ
กำลังจินตนาการแล้วเป็นตัวเองว่า <coughs> สมมติรักผู้ชายมากๆแล้วแบบสุดท้ายวันที่มึงตายมึงนอกใจเนี่ย กูจะมีความรู้สึกว่าสัตว์ตายไปก็ดีมันจะมีความคิดนี้โผล่ขึ้นมาในหัวหรือเปล่าแล้วเจออย่างเงี้ยมันคงสับสนระหว่างกูต้องเสียใจกับการจากไปเพราะว่าที่ผ่านมาเธอดีหรือแบบ
นี้ มันคงสับสนอ่ะ
มึงตายไปซะที่มารู้ว่านอกใจอะไรอย่างเงี้ยขนาดหอมนั่งคิดจินตนาการหอมยังสับสนเลยฉะนั้นการเป็นอุ้ยอ่ะอุ้ยก็เลยยิ่งสับสนมากๆแล้วก็โทษสูงสุดของการนอกใจนะมันคือการเลิกแต่ขั้นกว่ามันคือมึงตายไปเลย
อันนี้คือโมโหมากแค้นมาก
ซึ่งอันเนี้ย มันคือสุดแล้วอะหลังแบบรุนแรงกว่านี้มันไม่มีแล้วอะ ถ้าจะลงโทษการที่เขานอกใจอะเนี่ยมันคือโทษสูงสุดไปแล้วสำหรับหอมมันคือ
ไปสุดทางแล้ว
มันสุดทางแล้วแล้วมันจบจริงๆ
เขาจากเราไปแล้ว
ไม่ตามหาคำตอบด้วยเพราะต่อให้ได้คำตอบก็ไม่ช่วยอะไรขึ้นมาเพราะเขาไปแล้วไม่มีโอกาสแก้อะไรทั้งนั้นไม่มีโอกาสเปลี่ยนหรือไม่มีโอกาสที่ต้องรับรู้อะไรความจริงอะไรทั้งนั้นน่ะทีนี้เราจะเรียงลำดับความสับสนของเราแล้วล่ะว่าเราเสียใจมากกว่าหรือเราแค้นใจมากกว่าพยายามแยกตะกอนนี้มันให้ออก
เราเสียใจมากกว่าค่ะ
เสียใจที่เขาเสียจากไปถูกไหม
เพราะว่า ใช่ค่ะ
งั้นก็ไม่ต้องคิดเรื่องนอกใจละก็คือแค่คนที่เราผูกพันคนหนึ่งจากเราไปแล้วเรากำลังใช้ชีวิตโดยการ move on ให้เวลาตัวเองในการยอมรับว่ามันเป็นสัจธรรมอย่างหนึ่งที่เราหนีไม่ได้เลยไม่ว่าใครก็หนีไม่ได้เลยอะวันหนึ่งคนรักต้องจากเราไปไม่จากเป็นก็จากตาย ฉะนั้นเมื่อไหร่อะไรก็ตามที่เกิดหรือมาปะทะเกี่ยวกับร่างกายหรือจิตใจเราอะ ให้รู้สึกว่าฉันไม่รู้สึกอะไรเลยตอนเนี้ยของคุณอุ้ยมันอยู่ในขั้นตอนของการที่ให้เวลาเยียวยาค่ะโอเคคนคนหนึ่งกำลังจากไปทุกอย่างภาพความทรงจำมันกำลังหายไปนะและเราจะอยู่ให้ได้วิธีการที่เราฮีลหรือเยียวยาใจเราทำได้ยังไงเราไม่อยู่คนเดียวเราหาอะไรทำ เราอยากร้องไห้เราร้องเราอยากระบายอยากพูดให้ใครฟังพูดหรืออยากจะเขียนมันเป็นตัวอักษรปลดปล่อยมันออกมาค่ะแล้วให้เวลามันเยียวยาทุกอย่างไม่เอาความแค้นเข้ามาเพราะมันยิ่งทำให้เราแบบเป็นทุกข์อะแล้วมันเป็นแค้นที่แบบกูไม่สามารถสำเร็จโทษกับใครได้แล้วอะเพราะคู่กรณีหรือคนที่ลงมือทำคือเขาไม่อยู่แล้วฉะนั้นถ้าเป็นแบบคดีอันนี้คือปิดจบไปละให้เวลาค่ะมันไม่ง่ายแต่เราก็ต้องบอกตัวเองว่า ฉันจะผ่านมันไปสักวันหนึ่ง
ค่ะได้ค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคุณอุ้ยนะ
คุณนุ้ยลองหาใครที่แบบเพื่อนหรือครอบครัวที่สามารถระบายความรู้สึกได้นะ
ขอบคุณนะคะ
ที่อยู่เป็นเพื่อนเราอ่ะ
อ๋อ
เพราะว่านี่มันเป็นความสูญเสียแบบ
จริงๆลืมแนะนำให้ไปหาจิตแพทย์เหมือนเดิมไปหา
คุณหมอด้วยเนาะ
จิตแพทย์
คุณหมอ
เพราะว่า
ด้วยค่ะ
ไปหาคุณหมอ
มันเป็นความสูญเสียที่ติดกันแบบสองนี่สองคน
มันเป็น
หนักหนักหนัก
สำคัญเลยอ่ะ
ช็อกเหมือน double นะ
อันนี้หนักนะฮะ
แล้ว แล้วก็มีเรื่องอีกถ้าคุณนุ้ยแบบไปคุยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่าปล่อย
เริ่มไปหาแล้วค่ะหมอ
โอ้ดี
ดี
เริ่มนัดคุยแล้ว
ดีเลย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 
ใช่เพราะว่าอย่าปล่อยให้ตัวเองดิ่งดิ่งนานๆมันจะกลายเป็นโรคซึมเศร้าได้ค่ะ
อ่า
ส่งความรักและกำลังใจให้คุณอุ้ยนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอให้คุณอุ้ยผ่านช่วงเวลานี้ไปได้นะคะ
ครับ ครับคุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พุทธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ